สวัสดีค่ะ ชื่อเจเน็ตนะคะ กนกพรคำจิม เรียนอยู่ Saint Andrews ค่ะ ปี สาม ขึ้นปี สี่ ตอนนี้เรียน International Relations กับ Management ค่ะ เป็น Joint Degree ค่ะ คือ Saint Andrews เป็นเมืองเล็กๆ ที่แบบเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง ธรรมชาติ ผู้คนก็ friendly มาก nice มาก ถึงแม้ว่าร้านค้าจะมีน้อย แต่ว่าก็มีอะไรที่พอเพียง แล้วก็ที่เราต้องการใช้จริงๆอะค่ะ เงียบแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ไปเอดิน ไปสเตอร์ลิง ไปอเบอร์ดีน ไปดันดีอะไรค่ะดันดีก็จะใกล้ St Andrews หน่อย ถ้าเราต้องการซื้อของอะไรที่แบบจำเป็นหรือว่าของที่ St Andrews ไม่มี เช่นร้านอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดันดี happy มากค่ะ คือรู้สึกว่าทางมหาลัยลงทุนกับ resource อะค่ะ อาจารย์ก็คือเป็นอาจารย์ที่แบบเก่งจริงๆ specialize จริงๆ เพื่อนร่วมคลาสเก่งมีความสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวสกอตแลนด์นะคะ St Andrews ก็เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจค่ะ มาสกอตแลนด์แล้วก็มาเที่ยว St Andrews ด้วยนะคะ อย่าไปเที่ยวแต่เมืองอื่นดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ St Andrews ก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก แล้วก็เป็นเมืองที่เหมาะกับการเรียนมากๆด้วยขอบคุณค่ะ
อ๋อ happy มากครับพี่ เอ้ยโอเคนะ คือผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า St Andrews เราเป็นเมืองเล็กๆเนาะ ไม่เคยคิดว่าจะเจอพวกพี่ๆที่จบไปแบบตั้งแต่ปีแบบ สองพันสิบ อย่างเงี้ย สองพันแปด อย่างเงี้ย ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับผม ผมชื่อพีมนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ St Andrews ปี สี่ ครับ เรียน Joint Degree Economic กับ Management ครับผม เพื่อนที่ St Andrews อ่ะคือแบบ international มาก คือตอนแรกผมเรียนเมืองไทยไง ผมไม่ได้เรียนอินเตอร์มาก่อน ก็แบบเอ้ยกดดันว่าไปเรียนที่นู่นเราจะเรียนได้หรือเปล่าแต่พอผมได้เพื่อนสิงคโปร์อย่างเงี้ยเขาก็ช่วยให้ผมแบบว่าเออทำเลขได้อะไรเงี้ยครับ มีหมดทุกชาติเลยครับ อเมริกัน เอเชีย แอฟริกา เยอะครับผม ประทับใจอากาศที่แบบช่วงซัมเมอร์นี่คือดีมาก แต่ว่าช่วงหน้าหนาวจริงๆก็หนาวมาก แต่ผมชอบอากาศหนาวอยู่แล้วก็คือสบายครับ อย่าอย่าเครียดมากครับ ถ้าเรียนไม่เก่งก็มาเรียนเก่งที่ St Andrews ได้ คือตอนแรกผมก็เรียนไม่เก่งแล้วเพื่อนดีครับครับผม
ผมนะนายประสานนามนะครับ หรือว่าดิวนะครับ จบปริญญาเอก Film Studies นะครับ ผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ภาควิชาวรรณคดีนะครับ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ จริงๆประทับใจหลายอย่างมาก แต่สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ ความสงบสันติสุข <laughs> ความใกล้ชิดกันของนักเรียนไทย สกอตแลนด์โดยรวมก็ก็ดีนะครับ ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของสกอตแลนด์ก็คือว่าวุ่นวายน้อยกว่าทางด้านด้านใต้ถูกไหมฮะด้านลอนดอนนะฮะ คือมีความเป็นเมืองแต่ว่าวุ่นวายน้อยกว่า แล้วก็ มีลักษณะที่ผสมผสานกันระหว่างโลกเก่าโลกใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ธรรมชาติที่งดงาม มันสงบมากครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่อพิชยาภาชื่อแตงโมค่ะ เรียนเคมีที่ St Andrews มาจบมาได้ปีหนึ่งแล้ว
ความประทับใจใน St Andrews นะคะสำหรับ สี่ ปีที่อยู่มา
ได้แฟนที่นั่นค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วอะ
ได้คู่หมั้นที่นั่นค่ะ อาจจะพูดได้ไม่ครอบคลุม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่จะมาเรียนเคมี หรือว่าเรียนวิทยาศาสตร์ที่นู่นนี่คือ facility เขาดีมาก แล้วก็จะเป็น hands on facility คือเราจะได้ใช้เครื่องมือเองทั้งหมด ได้เรียนรู้ดี แล้วก็กลุ่มก็แบบว่ามีความ friendly มีความ close knit มันไม่ใช่มหาลัยใหญ่ ๆ ที่จะมี distance ระหว่างกันและกัน เป็นมหาลัยที่ดีถ้าเกิดจะเข้าสายวิจัย
ไม่เอาจริงๆ ตรงเนี้ยไม่อยู่สายวิจัยแต่ตรงนี้ชอบนะ เพราะว่าพอเป็นมหาลัยใหญ่ๆแล้วบางทีเหมือนแบบการที่อยู่จะได้เพื่อนที่เป็นเหมือนต่างคณะ หรือแบบได้รู้จักคนที่อยู่ในต่างสาย หรือแบบมีมีการแลกเปลี่ยน information หรือข้อมูลหรือความคิดเห็นอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากไงแต่ด้วยความที่พอมันเล็กเงี้ยเออเราก็มารู้จักกันแล้วก็แบบมันก็ได้รู้จักเพื่อนของเพื่อนไปอีก ได้ได้เจอคนใหม่ๆ ได้เจอคนที่แบบไม่ได้อยู่แค่ within the same faculty or within the same school อีกอะ
อืม
ซึ่งเราว่าตรงเนี้ยมันดีมันทำให้แบบเราได้เจออะไรอีกเยอะเลย
เอาจริงๆ St Andrews เป็นเมืองที่ปลอดภัยในระดับหนึ่งในการถ้าเกิดอ่ะผู้หญิงชอบ drink ชอบอะไรอย่างนี้เป็นเมืองที่เล็กกินแล้วกลับบ้านได้อาจจะไม่ใช่เมืองใหญ่แบบลอนดอนอะไรพ่อแม่ถ้าเกิดไปพ่อแม่ก็จะสบายใจในระดับหนึ่ง
อืม